วันนี้พาน้องโมนนะคะ ไปดูคุณปู่นะคะ เอาไปทำปะผุนะคะ ทุกคน นี่ วันนี้เอาเจ้าโมนนะคะ จรวดของเราไป <laughs> ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิงอยู่บ้านพักบุ่งนะคะ เขาเฮ็ดสีเนาะ ว่าเขาไปถึงขั้นไหนแล้ว แต่ว่าเอาไปเฮ็ดหมู่บ้านนะคะ วันนี้เอาคุณโมนไปนะจ๊ะ คุณโมนล้อซิ่งไปเลย แวะมาดูคุณปู่ก่อนจ้า คุณปู่เอาไม้ค้ำไว้เรียบร้อยจ้า อ้ายเพิ่นอาจจะฮู้อยู่ดอกมั้ง นี่ เดี๋ยวมาแวะมาดูสักครู่นะจ๊ะ ว่าคุณปู่เป็นยังไง เอ้า รถคือเอียง
ครับ
อ๋อ โอเค ค่ะทุกคน คุณปู่มาอัปเดตนะคะ เจ้าเพิ่นเฮ็ดหรือยังบ้านหู นี่พี่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปเบิ่ง นี่ค่ะ พี่เพิ่นปะ
เดี๋ยวเช้านี้บายไปบายมา
นี่เสียมมึงนี่ไม่ค่อยได้เลยนี่ โอ้ มันติดไปเลยนี่ มันสั่น
มันสั่นบ่
เออ นี่ตัวนี้นี่ เสียมมันติดตัวนี้ มันหลุดออก
ค่ะ แล้วพี่เพิ่นตอกออก
เดี๋ยวเสียเครื่องห้อยมาให้
บอกว่าเครื่องหอย นี่ค่ะ เพิ่นก็สิมาตืดตืดตืดมานี่นะคะทุกคน
มันไปโดนกับปีกนก
นี่
นี่ เลยเอาห่อไว้นี่
นะคะ เดี๋ยวค่อยมาบีอีกทีนึง
นี่ มัน ไอ้สายนี่มันลงมาสีนี่เห็นไหม
โอ้
นี่ แล้วพาวเวอร์ เออ น้ำมันเครื่องนี่นี่
ว่า
เออ
มันพาวเวอร์เลย
มันลงมาติดที่นี่ เวลามันหัวนี่ มันหยดออกมานี่
ต้อง
ก็เลยว่า
มันต้องดึงขึ้นอีกบ่
มันซึมบ่
บ่ มันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วจะค่อยดึง
มันซึมหรือบ่
หาเนี่ยมัดแมนมันซึม เออ เพราะว่าปัญหาเฮาแล่นทางไกลสินะ
โอ้ เดี๋ยวผมจะจัดการให้
เออ นั่นแหละ ก็จังว่า ก็เลยบอก มาเห็น
อ๋อ สายพาวเวอร์
มันคือมันลงมาห่วง
โอ้ นี่มันซึมๆออกเนาะ
เออ ซึมบ่ซึมหม่องมัน
ได้
รถมันซึมบ่ซึมหม่อง
เออ ถ่ายให้นำแน่น่ะ สิได้ลงโปรโมทให้นำแน่น่ะว่า
ค่ะ จะสิลงโปรโมทให้ว่าอยู่แถวนี้ล่ะ
เอาสั่นบอก
เออ เอาสั่นวะ
เอาให้แล้วมื้ออื่น อู่อยู่แถวบ้านนี่นะคะพี่ มันอยู่ไกลหนูก็เลยมาเฮ็ดนะคะ นี่คุณปู่นะคะ น้ำมันมันหัว เดี๋ยวจังไหนหนูสิมาอัปเดตให้เบิ่งมื้อใหม่นะคะ ว่ามันเป็นแบบใดนะคะ ทุกคน นี่
ฝาว่าวของพุ่น
มื้อเช้านี่ช่างเพิ่นเบิ่งให้
ไปดูรถบัดดี้ที่เราไปทำปะผุไว้นะคะ ทุกคนว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วนะจ๊ะ ไปกับคุณโมนนะจ๊ะ นี่ อยู่ไกลๆเนี่ยนะทุกคน ไปกันเลยจ้า นะคะ อู่นี้นะคะ ทุกคนมาดูว่าคุณปู่ถึงไหนแล้ว ระวังรถมอเตอร์ไซค์ด้วยจ้า ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังไงนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ทุกคน พ่อใหญ่น่ะโบกมือว่าเข้าไปเลย เข้าไปเลย พ่นน่ะ โอเค โอเค นี่ค่ะทุกคน เพิ่นถอดยางออกนะคะ เพื่อสิเปลี่ยนยางใหม่นะจ๊ะนี่ ก็จะเปลี่ยนลูกยางให้ใหม่ด้วยนะคะ นี่ขอบแบบนี้ นั่นมาหันพีเพิ่นกับปะผุเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป บ่ได้ไลฟ์สด เนี่ยค่ะ
ไม่สตาร์ทเดี๋ยวมันสตาร์ทเลี้ยงก็รถบ่ได้ไปไส
นะคะ แน่ สตาร์ทพอได้ อันนี้อยู่ พอแล้ว พอแล้ว นี่ค่ะ นี่เพิ่นกับปะบ่นี่ให้เด้อค่ะพี่ๆ นี่ นี่ เปลี่ยนให้แล้วแม่นบ่ โอเค
สตาร์ทได้แล้ว มันเหลือแต่ข้างนอกนี่เอง เก็บรายละเอียด
อ๋อ นี่ค่ะ
นี่ประมาณนี้ ตัดออก
เออ นี่สนิมแบบคือคะนะคะทุกคน
เหลือตรงนี้กับตรงนู้นเลย
อ๋อ เหลือบัดนี้กับปัญหา
แล้วก็มันนี่ก็ใส่ยางอะไรอย่าง
อันนั้นสร้างใหญ่อันบ่นี่ อ๋อ นี่บ่
ดอกน้อยๆ นึง
อ๋อ ไปใส่ยางอันนี้ให้ไหม ยาง
ใส่เมื่อวาน
ยางใส่แล้วนะคะ แล้วจะใส่กระจก
แม่น ใส่เมื่อวาน มื้อนี้เขามาสั่งเครื่องเนี่ย ก็เลยล้างเครื่องให้เขาก่อน
สั่งเครื่อง อ๋อ
รอมันฟังคุยแล้วนะ
นี่ค่ะ
ไปเลยไม่แคป
การนี้ก็เขา
นะคะ เพิ่นก็เฮ็ด แล้วแต่มันนี่หน่อยนึงนะคะทุกคนนี่ เหลือแต่เวิ้งๆ นี่ก็อยู่โซนๆ นี่แหละ
แล้วปากกาให้ได้อยู่ก็กลุ่มฮะ
นะคะ บ่ เขาเพิ่นปาดันสอดไปเลย คันอ้ายขอเฮ็ด
โอ้ย ไฟบ่ถือ
ก็นั่นล่ะ กระเป๋าไฟบ่ถือกันล่ะ
เก่งสุอย่างมาถือเว้ย มันก็สิโพด
อ้าว ก็เป็นช่างทุกอย่างเลยตัว เก่งทุกอย่างเลยจ้ะ เอากระจกออก เอา
เขาด่า
ออกก่อนนะคะเด้อ
เขาด่าแน่
นี่ค่ะ เปลี่ยนใหม่เด้อค่ะ ลูกยางเนี่ย เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ลูกยางมันแบบว่าอันนี้แห้ง
ตอนแรกอันที่ส่งรูปไปอะ มันบ่มีเป็นแบบนี้ไง เออ มันเป็นสลามมันเลยแท่งใน
นะคะ อัปเดตประมาณนี้นะคะ
ครับ มื้ออื่นละที่ได้ประกอบ เราปาไปนี่แล้ว
นะคะ
แล้วเขาถ่าย
ลูกยางขอบกระจกออกเบิดเด้อค่ะ
บ่รับบ่สิมีเงินหมุนบ่ อย่าไปเฮ็ดแรงไง มาดูดิ
ว่าไปมีหยังมาเทียบอยู่
อ๋อ เขาจะเอาแอร์มาเทียบเบิ่ง
ไปเคลื่อนโต้อะไรยาก
อ๋อ เพิ่นอันนี้
ตุลาหลายนี่ดิ
อันนี้ก็แตกนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะคะ ขอบกระจกแบบเก่ามากนะคะ เบิ่งกี่ก็คือเต็มเลย ให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ก็ขอบ
เท่ากันหรือเปล่า
แล้วเพิ่นก็สิเลาะออกนะคะพี่ๆ เพิ่นก็จะเลาะเซาะเลาะออกนะคะ นี่เขาเอา นี่เขาก็จะเอากาวติดขอบใหม่นะคะ นี่เหลือน่าจะติดอยู่ตรงประมาณนี้นะคะ
น้องคิดวันไหน คุณแล้ว
ปะเลยค่ะ ปะแล้วก็สิมานี่นะคะ ทุกคน ในประมาณนี้นะคะ
มาขนาดนี้ใส่หยัง
ขนาดนี้แอร์อยู่แล้วดิ
เอาก็ยังลองเบิ่ง
ลองเบิ่งไง จะเอาทรงไหนทรงนี้
นี่
เศษต่อสวิตช์ต่างหากบ่ครับ
เดี๋ยวผมจัดการเอง
เออ พูดดิ
มันบ่เบิ่งอยู่อ้ายว่าคัน
พูด
เออ ว่าซั่นก็อยู่บ่นี่
พูด
เพราะว่าคิดว่าสิเอาอันนั้นออกนะ สิบ่ขัน
ออกอยู่
คิดว่า เออ
สิบ่กั้นบ่
คิดว่า แต่ว่าก็บ่ทันได้ฮู้ได้
กันซะนี่ก็ได้
ข่อยสิ
บ่ คันคืออันนี้มันจะต้อง
เทียบเบิ่งก่อนว่าข่อย
ต่อนี่
ตัดสินใจบ่ได้ว่าข่อยสิเอาอยู่มุมใดเดียวดิ
พูดมุมพูดครับ
มุมนี้ไป
ตัวนี้มันหนักครับ มันเป็นกระจก
โอ้ย ขนาดหลายคุณเอาตุ้ม
เออ พ่อยกันเฮ็ดประมาณนั้นงอ โอ้ย บ่งอบ่ได้เว้ย มันต้องปิดอันนั้น
บ่ได้ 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 บ่ต้อง เขาเปิดปิดท้ายประจำ
มันละ มันก็มีสายมันสิยก
โอ้ สายมันสิยาวส่ำใดนะ
ข้างนอก
มันจะเป็นมุมของเฮา
นะคะ เดี๋ยวมื้อหลังจะมาเบิ่งอีกนะคะ ว่าจะไปฮอดหม่องใดนะคะ ว่าพี่เขาเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอบประตูเขานะคะ ยังดีอยู่นะจ๊ะทุกคน แต่ว่าต้องเซาะกาวออกด้วยค่ะเนี่ย ต้องเซาะกาวออกนะคะ ประตูยังดีอยู่ บ่ได้เป็นสนิมปานใดนะคะ แล้วก็ทากาวไว้นะคะทุกคน ร่องขอบนะจ๊ะ ต้องงัดออก
ว่าเพิ่นว่าจั่งใด
ร่องขอบรอบคัน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ตรงประตู กรอบใส่ทั้งสองแล้วนะคะนี่ เฮ็ดไว้เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆ แต่ว่ามันสิเปิดอันนั้นเด้อ มันสิอ้าวเด้อ นะคะ ว่าจะติดประมาณนี้ได้ไหมนะคะพี่ๆ บ่ฮู้ว่าสิติดแบบใดคือกัน แต่ว่าน่าจะเหลือเฟืออยู่ดอก พอได้อยู่ดอก ได้ ได้ ระวัง ระวัง สายมันยาวอยู่ แต่ว่าสิเก็บสายแบบใดยามถ้าเราเปิดขึ้นเปิดลงแบบบ่ให้มันอันนั้นกันนะทุกคน
ก็ต้องเผื่อไว้สักความยืดตอนเปิด มันก็สิบ่หลายปานใด
บ่หลายอยู่ แต่ว่าบัดยามเฮาเปิดอันนี้มันก็จะงอลงมาไง ยามเฮาเปิดฝาขึ้นไปนั่นเนาะ มันก็สิยืดขึ้นไปฮอดพุ้น
สายมันเหลือหลาย
น่าจะได้อยู่มั้ง
สายมันอยู่ประมาณเนี้ย แต่ยามมันเปิดขึ้น
เปิดขึ้นไปสุดหั้น
ขึ้นกระจก
น่าจะได้อยู่ดอก
เอาทางนั้นมาใส่กับพอดีนี่ล่ะ ขวบที่รถเจ้า อีกคนที่โค
มันมีที่ล่ะ
ซื้อไป 2,000 เศร้าสิ
แล้วก็เสียงเขาบอกว่านักเลย มันมีหลอกหน่อย
ไปติดนี่มันก็เป็นสิ เข้าด้านหลัง เพื่อสายออกมา การสิ่งไปดูดมา แต่ก็บ่ได้เปิดดูหรอกนะ อยากก็ได้ ก็สิบ่ค่อยได้เปิดดู
ก็บ่ฮู้ ก็อย่าเปิดดูดิ โดนๆ เปิดเทื่อหนึ่ง
ใช่ แต่มันก็ เวลาเปิดมันก็จะนี่สิ
เออ มันอยู่ส่ำนั้นแหละ แต่ว่าบัดยามเฮาอันนี้แล้วมันสิงอสายไป
ปึ๊บ มันก็สิ สายมันยังพึ่งงอๆ ออกมา
แต่ว่าคันเอาไว้นี่ถึงกันพอดีแล้วสาย เอาไว้นี่สายถึงกันพอดี
แม่น มันต้องเอาไว้ส่ำนี้อ้าย มันจั่งบ่ได้ต่อสาย แต่คันอยู่พุ้นก็ต้องยับไปพุ้นอีกจังซี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันก็สิติดใส่ตัวนั้นเลย ใส่ติดใส่ระหว่างนี้พอดีนะ